คนไทยที่ ได้ชื่อว่าเป็นสยามเมืองยิ้ม เป็นคนที่นับถือศาสนาพุทธ มีจิตใจโอบอ้อมอารีทำไมมันเต็มไปด้วยการเบียดเบียน ทำไมมันเต็มไปด้วยอาชญากรรม เห็นไหม ทำไมคนหลายคนทำไมรวยจนขนาดนี้ทำไมไม่รู้จักพอ ทรัพยากรประเทศนี้มันอุดมสมบูรณ์นะครับ แต่ทำไมคนยากจนเยอะทำไมมีคนไม่กี่ตระกูลที่ร่ำรวย ใช่ไหม วันนี้ที่ผมแปลกใจมากนะครับ ในเหตุการณ์ของ กัมพูชาเนี่ย เราเห็นชัดเจนแล้วมีคนที่มีพฤติกรรมขายชาตินะ ผมก็เลยเอามาเป็นหัวข้อตรงนี้ว่า ขายชาติเลี้ยงชีพ คุณเชื่อไหมว่าวันนี้มีคนขายชาติเลี้ยงชีพจริงๆ แต่บางคนมันอาจจะรวยมาก แล้วก็ยังขายชาติต่อ ไม่ได้เลี้ยงชีพแล้วตอนนี้ แต่ขายชาติสร้างความร่ำรวยให้กับตัวเอง ดังนั้นก็พูดให้สติ ผมมาเป็นหัวหน้าทีมยุทธศาสตร์ในพรรคเศรษฐกิจ ก็คาดหวังวันหนึ่งจะมีโอกาสได้เข้าไปแก้ไขปัญหาของ ประเทศนี้ นะบารมีผมไม่ถึงหรอกครับ ก็เป็นแค่นักต่อสู้โนเนมคนหนึ่งเท่านั้นเอง แต่วันนี้ผมมีหัวหน้าพรรคพลเอกรังสีซึ่ง เป็นนายทหาร ยศนายพลนะครับแล้วก็ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์มีความรักชาติมีความซื่อสัตย์สุจริต วันหนึ่งผมก็ได้ มาช่วยงานท่านวันนี้ วันนี้ผมจึงเอาวะ ในเมื่อเป็นสงครามครั้งสุดท้ายแล้วนี่หว่า ถ้าครั้งนี้ ไม่สำเร็จอีกก็พอแล้วนะ เพราะว่าผมคนเดียวไม่สามารถเปลี่ยนแปลง อะไรได้หรอก ประเทศนี้จะเปลี่ยนแปลงได้คือคนไทยจะต้องโตทันที เลิกเป็นลูกนก เลิกกราบไหว้คนชั่ว แล้วก็เลิกกลัวในสิ่งที่มันไร้สาระ นะครับ เราจะรอแต่คนอื่นมาทำให้ได้อย่างไรครับ อนาคตมันอยู่ในมือเรานะ วันนี้โอกาสมันมาถึงแล้วที่พวกเราจะช่วยกัน เปลี่ยนแปลงประเทศนี้ไปสู่ความเป็นมหาอำนาจ ผมตลกมากผมฟังไอ้นักวิชาการหลายๆคนครับ บางคนเป็นถึงศาสตราจารย์ กิตติคุณนะครับ ศาสตราจารย์กิตติคุณด็อกเตอร์ส้นตีน มึงเป็นแค่ นักวิชาการขายชาติ มีตำแหน่ง ทางวิชาการ ทำให้คนเคารพยอมรับนับถือ แต่มึงมันขี้ขลาด กระจอก กูเนี่ยลูกชาวบ้านแท้ๆเนี่ยกูยังกล้าเลย นะครับ ผมไม่เข้าใจว่านักวิชาการพวกนี้นะ มึงไม่คิด ที่จะก้าวออกจากห้องสมุดกันบ้างหรือไง มึงจะกอดตำราไปตลอดชีวิตเลยไง ถ้านักวิชาการอย่างพวกมึงดีประเทศนี้ก็คงไม่เฮงซวยแบบนี้หรอก วันนี้มีแต่นักวิชาการเต็มบ้านเต็มเมืองแต่ถามหน่อยพวกมึงได้ทำอะไรให้ประเทศชาติหรือเปล่า มึงเคยออกมาต่อสู้อะไรไหม หรือดีแต่กอดตำราอยู่ในห้องสมุด นะครับนะ ผมยิ่งฟังดูทีวีดูข่าวเนี่ย ผมยิ่งขยะแขยงไอ้พวกนักวิชาการที่มันน่าสลอน ให้สัมภาษณ์ลอยหน้าลอยตานะ ถุย ถ้าพวกมึงเก่งกาจจริงมึงก็พาประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองไปแล้วไม่ต้องมาเดือดร้อนถึงกูหรอก เห็นไหม พวกเราเห็นด้วยไหมครับ วันนี้นะประเทศเราเนี่ยนะ ตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 มาแล้ว มันก็ล้วนแต่มีการแย่งอำนาจกันมาโดยตลอดนะ อ้างชาติอ้างประชาชนนะแต่ผมพยายามจะไปค้นดูประวัติศาสตร์ช่วงไหนว่า ใครว่าที่แม่งทำเพื่อชาติจริงๆเนี่ย กูเห็นส่วนใหญ่แม่งก็ทำเพื่อตัวเองกันทั้งนั้นเลยนะ ยิ่งมายุคนี้นี่ยิ่งอัปรีสุด มีคนบางคนรับงานต่างชาติครับ เพื่อจะมาแทรกแซงประเทศตัวเอง เห็นไหมเพราะอะไรเพราะคนไทยแม่งอ่อนแอ เชื่อคนง่าย แล้วก็ขี้เกียจ รอให้คนอื่นทำให้ คุณดูดิครับตั้งแต่ผมเกิดมาจนวันนี้นะ การเมืองไทยก็เป็นแบบนี้นะ มีแต่คนอาสาเข้ามา ว่าจะทำงานรับใช้ประชาชนทำงานเพื่อชาติแต่กูก็ยังไม่เห็นนะ ช่วยบอกผมหน่อยดิว่าตั้งแต่เรามีการเลือกตั้งมาเนี่ย มีนักการเมืองคนไหนบ้างว่าที่มันเข้ามาทำงานรับใช้ประชาชน นะมีไหมช่วยบอกชื่อมันมาสักคนดีว่าโอ้โหนักการเมืองคนนี้ แม่งเป็นนักการเมืองที่เข้ามาทำงานเพื่อชาติจริงๆกูเห็นมึงก็รับใช้แต่นายทุนเจ้าของพรรค บางคนสมัยเป็นนักศึกษามีอุดมการณ์เป็นคนเดือนตุลา แต่วันนี้กลายเป็นหมารับใช้ โคตรกระจอกเลย นะเห็นไหม วันนี้นะคุณไม่คิดจะส่งมอบอนาคตที่ดีกับลูกหลานเลยเหรอวะคุณจะเป็นหมารับใช้แบบนี้ตลอดไปวะ ผมแปลกใจมากที่อาจารย์บางคนนะ พูดแต่เรื่อง มนุษยธรรม แค่เรื่องเปิดเครื่องเสียงส้นตีนอะไรนี่นะ ว่าจะเปิดช่องให้เขมรลากไทยเข้าไปสู่ศาลโลกแล้วไง ทำไมศาล กลัวส้นตีนเลยนะพูดอยู่ได้ นะ ทำให้ประเทศไทยเสียเปรียบบนเวทีโลก ทุกวันนี้มึงก็เสียเปรียบอยู่แล้ว มีตรงไหนบ้างที่ไทยได้เปรียบชาวโลก เห็นไหม นั้นพวกมึงเลิกปัญญาอ่อนกันได้ละ ทำไมมึงไม่คิดจะพาประเทศไทยเป็นมหาอำนาจของโลกบ้างอะวะ ขนาดของประเทศไทยก็ไม่ได้เล็กประชากรของเราก็ไม่ได้น้อย ทำไมเราจะต้องเป็นลูกไล่ ทำไมเราต้องแคร์ ชาวโลกทำไมชาวโลกไม่แคร์เราอะ กูถามหน่อยเนี่ย กูเห็นจะเป็นจะตายนะวิชาการบางคนยิ่งบางคนที่เป็นระดับด็อกเตอร์นี่นะเป็นศาสตราจารย์นี่นะ บอกว่าการที่เราไปเปิดเครื่องเสียงที่ชายแดนเนี่ย จะเปิดโอกาสให้กัมพูชาลากเราไปสู่ศาลโลกแล้วไงอ่ะ ขึ้นก็ขึ้นในศาลโลกอ่ะ มันจะเป็นอะไรอ่ะ ไม่ไปก็ได้ ไอ้ศาลส้นตีนนี่นะ มันเป็นศาลการเมือง มันเป็นเครื่องมือของชาติมหาอำนาจ จำเป็นด้วยเหรอกูไม่เห็นทำไมรัสเซียมันไม่เห็นต้องทำตามศาลโลกเลยกูไม่เห็นอิสราเอลมันต้องทำตามศาลโลกเลยแล้วมันเป็นส้นตีนอะไรที่ประเทศไทยไม่ต้องกลัวศาลโลก ทำไมต้องกลัวองค์กรอะไร นะข้าหลวงอะไรวะ ข้าหลวงใหญ่สหประชาชาติอะไรอ่ะ พวกมึงมันก็แค่เสือกระดาษอะ เวลาประเทศกูโดนรังแก คุณเห็นแม่ลูกที่เสียชีวิตในเซเว่นไหม แล้วไงศาลโลกเป็นไง ไม่ได้บ้างศาลโลก สำนักงานข้าหลวงใหญ่แห่งสหประชาชาติทำส้นตีนเลยได้มั้ง พวกแม่งโคตรเลอะเทอะวันนี้นะ กูฟังว่ามึงให้สัมภาษณ์ยิ่งมีนักสิทธิ์นี่นะ พวกมึงไม่เคยปกป้องคนไทยเลย แต่ทำไมแบบความทุกข์ของชาวต่างชาติพวกมึงดิ้นรนเดือดร้อนกันเหลือเกินมา มึงเคยแหกตาดูว่าวันนี้ คนที่ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนมากก็คือคนไทยเนี่ยแหละ เห็นป่ะ แล้ววันนี้นะ ผม ในฐานะที่เป็น หัวหน้าทีมยุทธศาสตร์พรรคเศรษฐกิจนะ พูดให้พวกเรารู้เนี่ยเรื่องราวประเทศนี้เป็นแบบนี้นะ ทำไมถึงพวกคุณจะต้องมาช่วยผม ถ้าพวกเราไม่ทำแล้วคุณจะร้อยใครมาทำ มันมีพรรคการเมืองพรรคไหนคุณลองบอกมาสักพรรคที่ว่าที่มันจะมาแก้ไขปัญหาให้ประเทศนี้ บอกชื่อมันมาดิ วันนี้ผมว่าพรรคเศรษฐกิจเนี่ยชัดเจนที่สุดละ กูเห็นแม่งอ้างประชาชนอ้างชาติพฤติกรรมพวกมึงไม่ได้ทำเพื่อชาติกันเลยนี่หว่า พวกมึงเล่นการเมืองกันจนประเทศชิบหายมาแล้วเนี่ย เอาชนะกันอย่างเดียว พวกกูถูกเสมอพวกมึงผิดเสมอ แล้วใครไม่ต้องเสือกกันว่ากูไปอยู่ข้างนึงกูไม่อยู่ข้างใครนะ สำหรับผมมีแค่ถูกกับผิด ผิดก็คือผิดอ่ะ พวกตัวเองทำผิดก็คือผิดอ่ะ ใช่ไหมมันต้อง ผมไม่เคยวิจารณ์ ประชาชนทั่วไปนะ ผมจะโจมตีว่าคนที่กินเงินเดือนจากภาษี แล้วผมก็เชิญชวนทุกคนทำแต่ความดี ผมไม่เคยชวนใครทำผิดกฎหมายด้วย นะครับ แต่วันนี้ก็มีคนหลายคนนะ ที่ไม่เคยรู้จักผมเลยนะ เวลาผมพูดอะไรก็จะชอบแซะชอบกระแนะกระแหน มึงรู้จักกูน้อยไป วันนี้ ถูกคนที่แม่งเกิดจากดินเกิดจากฝุ่นเนี่ยนะ มาได้ถึงขนาดนี้นะ มันโคตรภูมิใจแล้วจะกินจะใช้อะไรก็ได้หมดแล้วกูไม่ต้องการร่ำรวยกว่านี้หรอกนะฉันไม่ต้องมาเพ้อเจ้อหรอกไอ้แค่เล่นงานเมืองเนี่ย ผมบอกแล้วมีคนที่ทำดีผมพร้อมจะหลีกทางให้เลย แต่คนบางคนแม่งรวยขนาดนี้มันยังไม่คิดจะหยุด มึงยังจะกอบโกยต่อเพียงเพื่ออำนาจนี่นะ แต่มันก็อาจจะใช่นะว่าประเทศนี้ใครมีอำนาจก็คือกฎหมายไง กูงงชิบหายเลย คดีเขากระโดงเนี่ย ขนาดศาลตัดสินแล้วนะ ยังไม่มีใครกล้ายึดที่ดินคืนมาเป็นของหลวงอ่ะ เพราะอะไรเพราะว่า เขามีอำนาจทางการเมือง นั้นใครมีอำนาจก็คือกฎหมายใช่ไหมมึงจะเอากันแบบนี้จริงๆเหรอประเทศนี้